ดูต้นไม้ที่มี น้ำ เกาะสิคะสวยงาม ที่นี่เป็น ถนน ที่จะเดินมาที่โบสถ์ ค่ะ เป็นที่ฝังศพ ของชาวคริสต์ค่ะ ดูใกล้ๆ สวยงามมาก ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยว จะพาเที่ยวทุกที่ ที่เคมิ ที่นี่เป็นเมืองหลวงเป็นเมือง เป็นในเมืองค่ะ เป็นในเมือง หาซื้อของง่ายเป็นมีสถานที่เที่ยว สวยไหมคะเพื่อนๆ โบสถ์ เป็นประเทศที่เงียบ ไม่ค่อยมีผู้คน เขาอยู่กันแบบ ตัวใครตัวมัน แล้วนี่ค่ะ ที่โบสถ์ที่สวยงาม เก็บภาพบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆมันสวยจริงๆนะคะถ้าของจริง ถ้ามีโอกาสขอให้ลูกได้กลับมาณดินแดนแห่งนี้อีกเถิด นี่ค่ะที่เขาฝังศพกัน ป่าช้าบ้านเขา แล้วนี่ก็เป็นบรรพบุรุษ ที่ก่อสร้างโบสถ์แห่งนี้ สวยงามคิดถึงเพื่อน คิดถึงบ้าน เก็บทุกฉากทุกซอก ทุกมุม ของดินแดนแห่งนี้ กลับไป ให้เพื่อนๆดูที่ประเทศไทย ถ้ามีโอกาสได้เป็นไกด์จะพามาเที่ยวนะคะ โบสถ์เขาจะเปิดเป็นเวลาค่ะ วันเสาร์ 10 โมงเช้า เขาถึงจะเปิดให้เข้าไปกราบไหว้ ภายในได้ วันธรรมดาปิดเงียบไม่มีคน เป็นเมืองที่กว้างใหญ่แต่ไม่มีผู้คน มีเราคนเดียว <laughs> เจ้าของเมือง เจ้าของเมืองฟินแลนด์ <laughs> เดินพูดคนเดียว ไปไหนก็เดินไปค่ะ ลุยแบบคนเดียวในต่างแดน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะเราเป็นเจ้าของดินแดนแห่งนี้ สุนัขหมาป่า <laughs>